มีอีกหนึ่งพิกัดความอร่อยตี้เมืองรถม้าถ้วยก๋าไก่ ยินดีนำเสนอฮื้อกู้คนได้ฮู้กัน เผื่อว่าถ้าไผยังบ่ฮู้นะเจ้าว่า ข้างกาดแลงศาลาดงลานนะเจ้ามีร้านไส้กรอกอีสานตี้ย่างสดใหม่วันต่อวันทำใหม่วันต่อวันนะเจ้า มีทั้งราคาปลีกราคาส่ง ไผตี้สนใจจะซื้อไปแบบเป็นพวงเอาไปย่างขายเองต่างหากก็ได้นะเจ้า รวมถึงในร้านก็ยังมีของใจ๊สอยนะเจ้า รวมไปถึงเครื่องใจ๊ไฟฟ้า ทุกสิ่งอย่างสามารถสอบถามราคากับแม่ก๊าเปิ้นได้ แม่ก๊าเปิ้นน่าฮักอัธยาศัยไมตรีดีนะเจ้า สินค้าในร้านมีทั้งระบบเงินสดเงินผ่อน สนใจชิ้นเล็กชิ้นน้อย ราคาเต้าใดต่อรองกันกับเปิ้นได้
อุ๊ยลูกค้าเยอะเนาะ
แวะไปได้ทุกวันนะเจ้าที่ร้านไส้กรอกอีสานย่างสดใหม่วันต่อวัน
ลูกค้าประจำ เออ
อยู่ข้างกาดแลงศาลาดงลาน แม่ก๊าเปิ้นใจดีนะเจ้า ขอเผื่อขอต่ออย่างใดได้หมดเลย
อืม
ลองแวะไปกันได้นะเจ้าไส้กรอกอร่อยขนาด
น่ากินอ่ะผ่านทีไรก็ไม่ได้เลยต้องแวะนะ
สดใหม่ทำวันต่อวันนะเจ้าผักกับก็ สดถูกใจ เครื่องใจ๊อันใดถูกใจถูกตาจะผ่อนก็ได้จะจ่ายสดกะ
อืม จริงๆเมื่อวานเรายังมาเลย พอเรานึกออกอ๋อเธอไปหาหมอ
แม่ก๊าเปิ้นกะยินดีนะเจ้าลองแวะไปกันได้ตี้ข้างกาดศาลาดงลานเจ้า
นั่นแหละ ก็เลยผ่าน กลับห้องก่อน